ไกลปืนเที่ยงไม่ได้ยินเสียงปืนมันดังเปรี้ยงไม่อาจจะรู้เลยว่าคนเขาทำอะไรกันอยู่
โลกมันสดใส แต่สำหรับเรานั้นอะไรอะไรมันก็เหี่ยวไปหมด
เหรออะไรห่อเหี่ยว
ไม่ต้องมาถามหรอกว่าอะไรมันห่อเหี่ยวตัวเอ้ยไม่อยากจะตอบ
ผมรู้แล้วว่าอะไรเหี่ยวผมก็เคยเป็นมาเหมือนกัน
ฮะจริงอะ
จริง
แล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ปึงปังปึงปัง
อ้าวโหถามจริงๆ
จริงๆอยากจะรู้ต้อง
เหรอ ทำไงอะ
ต้องตามไปดู
เหรอ
ผมมีวิธี
แน่นะช่วยหน่อยนะชีวิตพี่เนี่ยมันเปรียบเหมือนขอนไม้ผุพังไปก็จะอยู่ได้ไม่นานแล้วนะ เดี๋ยวเธอไปตรงไหนอะอ๋ออ๋อ
นี่นี่แหละ
เหรอมัน
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้ำอ่ะ
นี่ผมมีขอนไม้
เหรอ
จะให้พี่ดู
เหรอ
ว่าข้างในมันฟิตปิ๋งจริงหรือเปล่า
เฮ้ย อะไรอืม
พี่นี่นี่นี่ อยู่ในเนี้ยปึงปังปึงปังนี่
ยังไงนะ
นี่ข้างในนี่มี มีของดีของดีมันอยู่ในนี้นี่
อืม
ได้เห็นแล้วจะฟิตปังปังนี่
อะไรเหรอ ฮะ
นี่แหละ
อะไร
ของดี
เอามาซ่อนไว้ทำไมในขอนไม้เนี่ย นี่อะไรอะไรอะไรพี่ใส่อะไรไว้ครับ
นี่แหละ
โอ้โห โอ้โห ตัวอะไรอ่ะ
นี่แหละปึงปังปึงปังอะเนี่ยนี่
ฮะเออ ขอโทษนะครับเนี่ยปลาไหลปลาไหลขอนไม้หรือไงเนี่ย
นี่แหละปึงปังปึงปังเนี่ย
เขาเรียกอะไรเนี่ย
เพียง
เพลียง แล้วอย่างนี้จะกินยังไงล่ะครับ เออ ขอโทษนี่คนหรือผี ผีหลอกผีหลอก รสชาติเป็นยังไงครับ
มันอร่อย
กินแล้วปึ๋งกินอีกแล้ว ปอบหยิบหรือเปล่า กินดิบๆแล้วอย่างนี้ใครบ้างล่ะครับที่เขากินแบบพี่อย่างเงี้ยครับ
เขากินกันทั้งหมู่บ้าน
โอ้โห แล้วอย่างนี้เวลาเอาไปขายเนี่ยมีคนซื้อไหมครับ
มี
โอ้โหเหรอ
กิโลสองร้อยสามร้อยบาท
โอ้โหเพียงเนี่ยนะ
อืม
แล้วเขาขายกันที่ไหนบ้างล่ะครับ
มีคนมาสั่ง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 
โอ้โหมาสั่งไว้เลยนะฮะเอ๊ะแสดงว่านี่เรา
สั่งจอง
เราเลี้ยงไว้ได้ด้วยเหรอครับ
เลี้ยงได้
เหรอครับเราเลี้ยงยังไงล่ะครับ
ใช่ ก็เอามาไปปักไว้ริมทะเล
อ๋อ
แล้วมันก็มาเข้าเอง
โอ้แบบหอยแมงภู่งั้นละสิครับ
แบบหอยแมงภู่
แล้วอย่างนี้เพรียงมันจะขึ้นได้ทุกขอนไม้ที่อยู่ริมทะเลเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ครับเป็นไม้บางบางประเภทไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้ออ่อนนี่ไม้
อ๋อไม้อะไรล่ะครับไม้
ไม้ ตะบุน
อ๋อเรียกว่า
ตะบุน แล้วเนื้อมันจะหอมเนื้อเพรียง
ไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้อหอมเพรียงชอบว่างั้น
ไม้เนื้ออ่อน เพียงชอบ
อ๋อแล้วอย่างนี้เนี่ยนะครับพี่จะดูออกไหมครับว่าไม้ขนาดไหนถ้าอยู่ในธรรมชาตินะครับเราไม่ได้ไปปักเองเนี่ยเราจะรู้ไหมครับว่าเพรียงเข้าหรือยังเพรียงอายุกี่ปี
รู้รู้รู้ ถ้าเป็นไม้ธรรมดาจะไม่มีนี่มีมีรูนี่พอเพียงเขาจะมีรูมีตีนโผล่มานี่เห็นไห้ม
อื ม อ๋อ โอ นี่โอ้ยขาดเดี๋ยวลองได้ไหมลองได้ไหมกินได้เลยนะพี่โอ้โห
ได้
มันต้องลองกันหน่อยเอา
เค็มๆ
เอาพี่ ผมว่าผมไปลองไปลองทำปรุงก่อนดีกว่าให้มันสุก
เออปรุงปรุงสุกหน่อยจะดีครับปรุงสุกก็
นะปรุงสุกหน่อยหรือไม่ไม่สุกแต่ว่าเราไปใส่
แต่วิตามินจะน้อยหน่อย
ใส่อะไรนะเอาไปใส่อะไรนะ
หอมเจียว
หอมเจียวคลุกๆนะ
เออคลุกน้ำพริกเกลือ
แล้วก็กินแกล้มกันนะ
เออ
รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแม้อยากจะได้แข็งเยอะๆนี่ได้ได้หลายตัวได้ไหมครับอือ
แข็ง โอ้ยพี่เอาไปท่อนเดียวนี่ก็แข็ง
อยากได้มันเยอะๆมีไหมมีไหมมีมีท่อนที่มันเยอะกว่านี้ไหมครับ
มีมีมีเอาเอาไป
มันใหญ่อย่างนี้ ผมจะหิ้วยังไงไหวแล้วครับ
ก็คนเมืองจันทร์คำไหนคำนั่นพูดแล้วเอาไปเลย
โอ้ยไม่เอาได้ไม่หิ้วไม่ไหวคืนได้ไหมครับ
ไม่ไม่ได้
โอ้ยไม่ใช่
ขอแล้วไม่รับคืน
ไม่ใช่ลูกสาวซะหน่อย รักษาสัจจะด้วยกัน เพื่อมันจะแข็งเพื่อมันจะแข็ง
เลอะ
โอ้โหนี่แค่นี้ก็จะทำท่าจะแข็งแล้วล่ะ เปรียบมันช่างเช่นขอนไม้ ในที่สุดก็เลยต้องแบกไม้ไปจนกว่าจะต้องตายในอีกไม่นาน แต่เพื่อความแข็งเอาก็เอา เอาเอา